สบายดีย้ำแรงๆค่ะพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องวัตสุขสุคนเด้อบ่งเนี่ยเต่าสาวซุปนีแตกพี่น้องขี่ทงนะแต่กันยังใส่ได้คือเก่าจ้าสาวซุปนีกะทิมะขัวจิลออที่เฮาคุดมาได้หน่อยหนึ่งพอป่นพี่น้องเลยบ่ได้คุดลายตอนนี้กำลังขัวขัวะมันผีใสพ้อมได้เพ่อนแบบเพียบแบบยบง่ายขี้ขานจีพี่น้องค่ะ ก็เลยขวใส,ส่สกันเด็กสิมตะมใส่กันแล้วจังเตยหอมพี่น้องนำปลาแดกหยอดลงโอ้ยไปหาเก็บผักขาดมันรัวกินกับปักะทิมแก่พี่น้องจ้าป้าบรรยากาศบรนดาแสบแห้งพี่น้องคืดว่าคิดว,าคด,วาคดว่ามันต้องแสบแน่ๆเลยนี่เลยกินลองเ่าก็ไดเพราะเขาเศร้าโตว่าพี่น้องเราะว่าบริขุดลายที่เขาปลูกเนี่ย เข้ามไาได้หลอดกูดทางกูดเอาแต่เดมองปลูกเนี่ยได้ที่เนาะมีเลยค่ะมาบะเนี้ยเอาไปตำน้ำกันเลยนี่คือแชมพูจังครับ งามแหงสวัสดีไปลุงก่อนสวัสดีปาลุงงามงามนอบดีดีสวัสดีปาลุงเออเอาเมื่อเข่าง,งาม,งามพี่น้องพี่น้องว่าต้นยังไอ <c oughs> เทพทายเห่นมักต้อผู้เดียวยำแรงพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้อง ก็เลยมาทักทายสบายดีพี่น้องยำแรงเรียบร้อยลงน้ำให้หน้าเรียบร้อยิิห้าพี่ผาน้องไปเบิ่งเขาเคี้ยวพี่น้องอันนี้จะเป็นเข่ากลางเขาเคี้ยวกำลังถอดห่วงพี่น้องจ้ากำลังถอดห่วงแล้วเอาก็สิบไปหาเก็บผักคาดมากินกระป่นก๊จบจิรอ ปนจีหล่อนี่ดีฝักขาดออกดอกอันนี้ชื่ออ่อนดอกฝักขาดพี่น้องดอกผักข่าเทพไถยเก็บตำโพดนี่เขาให้ใหญ่เฮาพี่น้องจะเป็นพักข้าวเนี่ยาเก็บผักขาดลูกกบผักขแยงเด้อด้ถอดห่วงบนแล้วพี่น้องปองไปเดี๋ยวรออีกสักพักกระสิได้เกี่ยวตัวนี้อีกพี่น้อง ธรรมาตร์ยำแรงๆพี่น้องโอ้ยเขาเคียวยังลายลายได้พี่น้องเด้อเขาเคียวยังลายเฮงเขาเคียวยังลายใส่น้นำลายหอย <c oughs> น้ำลายหอยน้ำลายพี่เปาไปไปเลาะเบ่งทางหนปะมินิพาปไปละเป็นตากลองเองเนมหาเก็บพักตามคันนาพี่น้องนอนนาอีกคือเกามันนีกันนอนนา น้องเดบไทยมาแล้วมนเลาะเบิ่งเขาก็เเ้อพี่น้องสิได้กินสันใดก็ออกห่วงอยู่พี่น้องออกห่วงแล้วถอดห่วงเบิดอยู่แต่ว่าถาเบิ่งถาหลุดน้ำกันว่าถอดออกมาแล้วมันจิดงามสัมไตร์พี่น้องอย่าไปจับเลยลูกเกสรซ้อนสิ๋นกำลังใส่เกสรซ้อนพี่น้อง มากเขากำลังใส่เกสรแม่มันยังเกสรอ๋อเกสรขาโอี้นี่นะเนี่ตั้วมันเป็นแบบเออหลังจากเป็นเกสรแล้วมันก็จะเป็นห่วงแบบนี้มาสมเขาเขียวย้ำแรงก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่ลูกว่าพี่แม่พาไปเอาหม่องพูไม่เห็นเลยล่ะอาจจะอยู่หม่องไดแหละฮะพอใครยิงเก็บลูกเก็บ คัแย่งก็เอาคันหน้ากับปฟนแฟนเพราะว่าเฮาอันตัดไปไหงัวถูกมือนะพี่น้องป้าเสียงปั่นเขาย่ำมาแรงสนั่นวันไวอยู่พี่น้องขออนุญาตเดินย่างแล้วมันก็นสิเป็นลึกลักๆพี่น้องะว่ากล่องเฮาบดีลงมากลางถงโน่นจะเป็นโนนเทียงสาวสุเปนี ุนก็จะเป็นเทียงวันใหม่พี่นอ้องเห็นยูเทบไทยเออเจากกระเด็ดออกอัานน่มันเอาแต่ยอดอ่อนมันลุไปหยางไปไปเขียวงามพี่น้องขอาุ่มผักขยงแล้วพี่นอ้องหอมเด้เดนอโอ้ยแกงน้ำใหมแสบเด้พี่น้องเลย kinh kèn nào mày thì thầy ơi kép nó kép không kèn nào mày à bó kép này này luôn kèn nào mày xài hết lại lại xẹp quá thép thay Ui, ngàm hèn, bí đông, nai nhằm lên. ไอยางสวย,ยางามตะเวนตกดินแหละเทพไทย<ก>พูดตกทั้งเทียงเฮาโอ้ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้พักมาเป็นที่เรียบร้อยอนนพนลน้อย <laughs> แล้วสีย่างขื้นไปเทียงวันใหม่พี่น้องสีไปไปจอบเบิรงวันใหม่กับวันใหม่อยู่อย่าบอกยินขเขาแรงกับยางทงหน้าเฮากับบริไกลกันไปได้พี่น้องอยู่คนละภาค บาเฮยงตอนนี้เฮายังอยู่ไฮนาย่างไปหอดพุ่นก็หอดเลยแล้วก็ปีนหัวไปขี้ดินติดตาปีนหัวไปคึ้นหงอแต่ปีนหัวพี่น้องไปมาเร็วเอ้ยเห็นเลยนี่นี่นี่สีบุหรี่วันใหม่เลยเนาะนี่พักค่าต้องเฮาต้องการนะพี่น้องนี่นี่พักค่าที่เฮาต้องการมาแล้วอ่ะอืมงามงามพี่น้องจ้า มาเก็บน้อกันเลยวอร์บดึงเอาเก็บเอาหน่านี่มาเห่าจริงอ่ะจริงมาเป็นแบบนี้เลยตอนลุงกันละเห่าที่พากันเก็บเมื่อลวกกินกับป่นทีหล่อพี่เนาะที่หล่ออือตอนลุงเคยเห็นทีหล่อ ่ชิลล์ที่แม่คุดมาดิเฮาเฮาเคยกินอยากอาเฮาเก็บไว้ก่อนเฮาเก็บไว้เลยเฮาเฮาปะอยากอ้ววเจ้าน่ะบบเคยกินชีลล์สวยบบเคยกินชีลอพี่น้องเลยมามาเอาแน่ ไปไปวันใหม่กับชิยูแล้วว่าเฮือนเทียงเห็นเต็นหลดบเห็นคนคือโบด้ยินเสียงเอิญเอินไปกับ่บด้งยินจะขึ้นไปเล่นน้ำวันใหม่จักหน่อยเด็กซีมาถ้าเข้าถ้าคำก่หนี้เขาบ่เห็นหงได้เทปไทย ยมเล้งมือแสงต้เวนคอยตำสีทองส่องมาตอนค่ำน้องคิดนำผู้สัญนยาใจเร็วๆได้แล้วบอไปแม่อะแม่ใช่โอ้ยสับหน่อยเถอเก็บแต่โดนแต่นั้น โอเคเขาชี้ทิ้งขึ้นไปนอัอยูเขาชี้ทิ้งขึ้นไป็นอั้มยูเขากองไว้นี่ก่อนเนาะกองไว้นี่หน่อยสิลืมบ่ลืมไาไปนี่ไปมันตรงกันนี่ไปขึ้นไปเล่นน้ำมันใหม่กันเด้อพี่เนาะแล้วเอาจังลงมาแล้วเร็ว สวยงามมากเลยยมะแมลงพี่น้องจ้าจุจบไปเท็บไทยตัดผมใหม่ป่ะนี่นี่เย้ไปตูรย์ถ่ายิบป้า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 ตาถ่า,ายเขาเจ้า<อ>พี่น้องเพาสิไปทางใดไปทางใดเท็บไทยไปบริได้ได้ห้าวันใหม่นี่ ไปทางไรอันนี้พี่นอ้องไปกับบได้บ้านนี้สิไปทางไรงูกับขึ้นก่อนโอเคพี่นอ้องจะไปเจอกันอยู่อันเที่ยงเซาจิวยางดีดีน้ำมึกจับสีขูดอันเสา,าชุดนี้สียางเปร็ดน้ำ<า>เซาจิวก่อนพี่นอ้องแต่ว่าำํำแล้วหักสิไปไปพาคไทยไปข้าวเดียวเพราะว่ามือนี้เราก็นอนนาะล้กาก็พักกันเทพไทยอยากเปรีดน้ำบ้านใหม่ พยายามบันใหม่ก่อนไปเมื่อเจากับเขาเฮียนเห็นกันแล้วรู้ระจอบเบิ่งวันมาไทยกะก่อนไปตามตรงไปเลยค่อยคอยทางไปอันเพื่อย่างหอดกันหนักกระข่เมืดพอดีพี่เนาะโอเคเดี๋ยวเบ่งสีลงงานบรรยากาศยามแมลงเรงอาไปไบปลาล้งก่อนไปเบ่งทรงผมก่อนหล่อเลยแหละไปอันสีลงบรรยากาศย่างแรง บรรยากาศชีเขียวอมทุ่มพี่น้องเนี่ยโอ้ยังไล่ลงมาพี่ให้น้องเบ่งซิก,ก่อนเด้อเจอก,กันที่เที่ยงเ้าจิ้วพี่นอ้องบ๊ายบายตรงไปเลยตรงไปเลยอืงายเจ้านีเป็นาเกียวอนะอันนี้จะเป็นเขอเจ้าห้าพี่นอ้อง ભા�૲ ભિા�લ માલલે